สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากการคัดเลือกผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์กว่า100ชีวิตณวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายกับการสอบอันสุดเข้มข้นในที่สุดเราก็ได้5ผู้เข้าแข่งขันเพื่อชิงความเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยกันแล้วแต่ทั้ง5ท่านนี้ใครกันที่จะได้ตำแหน่งนี้ไปและสิทธิ์เข้าชิงชัยแฟนพันธุ์แท้แห่งปีโดยเครื่องดื่มตราช้างมอบเงินรางวัลถึง1ล้านบาทและบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนมอบบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นในโครงการที่มีชื่อว่า The Plant Life มูลค่า 3,900,000 บาทอีก1หลังหากทุกท่านพร้อมแล้วไปชมการแข่งขันอันสุดตื่นเต้นกันต่อได้เลยครับ
การแข่งขันของเราในวันนี้นะครับสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างครับ กองเชียร์กองเชียร์อยู่ที่ไทยประกันชีวิตครับ ผู้แข่งขันอยู่ที่เครื่องเสียงติดรถยนต์บอสปิก35 ปีเซ็นทรัลแอร์ยาทาบรรเทาปวดแคปซิก้า AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะและโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ครับ
โดยในสัปดาห์ที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้ง5ท่านก็สามารถผ่านเกม3วินาทีในรอบแรกของเรามาได้อย่างสบายๆกันทุกคนในวันนี้เราจะมาดูกันต่อว่า4ท่านที่จะผ่านเข้ารอบที่2จะเป็นใครกันบ้าง
รอบที่2นะฮะกลับไปต่อที่คุณหมูนะครับพร้อมนะครับ ปีที่อาจารย์เฉลิมชัยครับวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพุทธประทีปเสร็จสิ้นครับ
ปี 2530 ครับ
ถูกครับ ยังไงฮะยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยวัดพุทธประทีปเนี่ยมีแบ่งเป็น3ทีม2ทีมเนี่ยอยู่ภายในโบสถ์อีกทีมหนึ่งเนี่ยจะไปวาดทศชาติในอีกห้องหนึ่งแล้วก็มีการรวมทีมที่ไปวาดทศชาติที่จตุรมุขเนี่ยมาวาดภายในโบสถ์ให้เสร็จทั้งหมดให้ทันกับการเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบในปี 30 สุดท้ายเนี่ยเสร็จในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2530 ทันงานฉลองพอดีครับ
ครับโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มากกว่าอีก ยังจำไม่ได้เลย
เอามาต่อเลยคุณติคำถามต่อไปนะครับ ปีที่อาจารย์เฉลิมชัยเป็นประธานในการจัดตั้งกลุ่มศิลปินเพื่อต่อต้านศิลปะจากยุโรปอเมริกาครับ
2523 ครับ
ถูกครับ อุ้ย
เย้
ยังไงยังไง
ครับตอนช่วงนู้นนะครับปี 2523 เนี่ยศิลปะตะวันตกเนี่ยมันเข้ามาประเทศไทยมากจะทำให้น้องๆไม่มีใครสนใจเรียนศิลปะไทยอาจารย์ท่านก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาตัวอาจารย์ท่านเนี่ยจะเป็นประธานกลุ่มครับจะมีเพื่อนร่วมอยู่4คนครับ
อ่ะสุดยอดปรบมือหน่อย ต่อเลยคุณปุณนะครับเอาละนะฮะ ปีที่อาจารย์เฉลิมชัยได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ครับ
2554 ค่ะ
ถูกครับ
เย้
ผมว่าบรรยากาศตอนนี้นะทุกคนเหมือนแบบเฮ้ยกลัวตอบผิดเดี๋ยวอาจารย์อยู่ข้างหลัง พอตอบถูกที่ทุกคนจะ <laughs> มีพลังงานบางอย่างตามข้างหลังมาอยู่ต่อเลยนะคุณแบงค์พร้อมนะครับ ปีที่อาจารย์เฉลิมชัยได้รับรางวัลศิลปธรจากกระทรวงวัฒนธรรมครับ
2547 ครับ
ถูกครับ
รางวัลนี้เนี่ยท่านได้รับแล้วก็ยังได้รับเป็นคนแรกด้วยนะครับ หลักของการให้โดยการพิจารณาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้ศิลปินเนี่ยมุ่งมั่นอยู่ในจุดของศิลปิน ให้มีแนวทาง ให้เป็นศิลปินร่วมสมัยที่จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้มีอาชีพศิลปินอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ
ครับ
ครับนี่คือรางวัลศิลปธร
สุดยอดสุดยอด
ไอ้ตุ้ย สวยแล้ว
ยังไม่ผิดเลยนะเนี่ยถูกหมดเลยเนี่ยดูเนี่ยถูกหมดเลยเนี่ย เหลือเราแล้วนะ
เดี๋ยวผมตามไปถูกอีกคน
เอาแล้วนะ ดีๆนะ
มาเลยครับ
ปีที่อาจารย์เฉลิมชัยปฏิวัติการแต่งกายของตัวเองด้วยการเผาเสื้อผ้าที่ใส่อยู่สิ้นทั้งหมด เผาเสื้อผ้าทั้งหมดปี อะไรปีอะไร
2522
เอ้า สรุปแล้วไม่ทันนะฮะคุณตุ๋ยครับไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวก็
เสียวินาทีนิดเดียว
มีคนตามมาครับ
สรุปข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะอาจารย์เชิญอธิบายหนึ่งครับยังไงฮะ
คืออย่างนี้เกต ท่านผู้ชมครับคือสมัยนั้นเนี่ยผมต้องการเป็นศิลปินอาชีพอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยเรียนจบมาได้ปีเดียวก็ยังแต่งตัวใส่ยีนใส่เสื้อปกติเหมือนคนทั่วไปทีนี้เวลาจะประกาศตัวเป็นศิลปินใหญ่แล้วเนี่ย มันต้องเผาชุดทิ้งหมดแล้วใส่ชุดหม้อห้อมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ในการที่จะเป็นศิลปินที่อดอยากต่อไป
บ้านรถอะไรเผาด้วยไหมอาจารย์
เฮ้ยแหม
ไม่ได้เผานะฮะ
โอ้โห
เผาแต่เสื้อนะอาจารย์
มันไม่มีรถและไม่มีบ้านอีก
อ๋อตอน
เช่าอยู่ บ้านเช่า
เผาเสื้ออย่างเดียวนะ
เผาเสื้อผ้าหมด
เผาเสื้อผ้าแบบเดิมก็เพื่อมุ่งสู่เส้นทางของศิลปินอย่างเต็มตัวนั่นเองแม่ไม่รู้ว่าคุณตุ๋ยแกตื่นเต้นหรือยังไงถึงไม่ยอมตอบออกไปในเวลา3วินาทีทำให้คุณตุ๋ยต้องผิดไปเป็นคนแรกครับ
3 วินาทีในรอบนี้นะครับเป็นเรื่องราวของภาพครับภาพวาดของอาจารย์นี่แหละครับคำถามของเราคือภาพที่เราได้เห็นแต่ละภาพนี้นะครับมีชื่อภาพว่าอะไร รอบที่3นี้กลับมาเริ่มที่คุณหมูนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
คู่รักครับ
ถูกครับ ยังไงภาพนี้ยังไงอธิบายหน่อย
เรื่องนี้มี story เยอะครับเป็นเรื่องตลกมากมายก็คือ
ครับ
แกวาดภาพนี้ในปี34แล้วแกตั้งใจจะใช้เป็นภาพพิมพ์เพื่อเป็นของชำร่วยในงานแต่งงานปรากฏว่าทะเลาะกับแม่แจงครับคือภรรยาคนปัจจุบัน
ครับ
คือแกจะขี่ช้างจากโรงแรมที่แม่แจงทำงาน ปรากฏว่าแม่แจงไม่เล่นด้วยครับ ก็เลยทะเลาะกัน สุดท้ายภาพนี้ขายไปก่อนครับ แล้วก็เลยเอาภาพดรออิ่งตัวต้นแบบมาเป็นของชำร่วยในงานแต่งงานในวันที่ได้แต่งอะครับ เพราะว่าภาพนี้ไม่อยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ครับนี่เป็นประวัติใช่ไหมฮะ
ครับ นี่เป็นประวัติครับ
ต่อที่คุณตินะครับ
ครับ
คุณติพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ไปครับ
เหยื่อตกเขียว
ถูกครับ ยังไง
หัวใจจะวาย
โอ้หัวใจผมก็จะวายเหมือนกันยังไงคุณติอธิบายนะฮะอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
เหยื่อตกเขียวเนี่ยครับน้องคนนี้ตัดผมมาอยู่ม.3
ตัดผมม้านี่ผมก็รู้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมรู้เนี่ยแต่ผมม้าเนี่ยผมรู้เนี่ย
ครับ คือช่วงนู้นครับในบ้านเมืองเราเนี่ยข้าวยากหมากแพงอยากปลูกบ้านปลูกอะไรเนี่ยก็จะต้องเอาลูกสาวเนี่ยไปขายครับ <laughs> ก็เลยมีการตกเขียวขึ้นมา
ครับ นะฮะ
ครับผม
ต่อเลยนะฮะต่อเลยนะฮะคุณปุณนะครับ3 วินาทีครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ
แม่ชีบนถนนสีดำค่ะ
ถูกครับ
ค่ะ ก็
ยังไงภาพนี้ยังไง
ครับภาพนี้เหรอคะเป็นเพื่อนของอาจารย์เพื่อนเล่นของอาจารย์แต่สมัยเด็กๆแล้วอะค่ะพอดีว่าอาจารย์เนี่ยไปเจอเพื่อนคนนี้โดยบังเอิญที่วัดนะคะเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กค่ะอยู่ๆก็เกิดซึ้งในรสพระธรรมค่ะบวชเป็นแม่ชีอาจารย์เลยรู้สึกศรัทธามากค่ะเลยออกมาเป็นภาพนี้ค่ะเท่านี้แหละค่ะ
ครับ เท่านี้เลยใช่ไหมฮะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว เมื่อกี้ตอนกูสกาอาจารย์หน้าอย่างนี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยดูดิดูอาจารย์น่ะ
สีฝุ่นหมดค่ะ
ไปที่คุณแบงค์นะครับพร้อมนะครับ ไปเลย
รอพระครับ
ถูกครับ โอ้ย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 
ภาพลักษณะแบบนี้ต้องใช้ว่าภาพลักษณะแบบนี้ครับเป็นภาพยุคแรกๆของท่านจะเขียนมาหลายภาพลักษณะเหมือนจริงก็คือยังเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนเข้าวัดทำบุญฟังธรรมอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ครับผม
เอาละครับยังไม่ผิดกันเลยนะเนี่ย มีเราผิดอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
เสื้อก็ขโมยเขามาใส่เนี่ย ดูนี่ คุณตุ๋ย3 วินาทีครับภาพนี้ชื่ออะไรถ้าพร้อมแล้วไปครับ
สองทางครับผม
ถูกครับ เฮ้ยดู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 
คือทางหนึ่งก็เป็นทางของวัตถุ
โอ้ลุ้นมาก
อีกทางหนึ่งก็เป็นทางของพุทธหรือความดีงามเราเลือกเอาตรงกลางดีกว่านะทางของเนี่ยครับพระ อริยสงฆ์หรือพระอรหันต์นั่นแหละครับตรงกลางดีที่สุดเดินสายกลางครับ
การเดินสายกลางย่อมดีที่สุดอยู่แล้วครับแต่ผมว่าคุณตุ๋ยเนี่ยจะเริ่มเดินไม่ตรงกันแล้วนะครับเพราะตอนนี้3รอบผ่านไปก็ยังคงเป็นคุณตุ๋ยที่ตอบผิดไปเพียงคนเดียวก็ต้องมาลุ้นกันต่อในรอบที่4ว่าจะมีใครตอบผิดเป็นเพื่อนคุณตุ๋ยหรือไม่
รอบที่ 4 นะครับหมูพร้อมนะครับ คุณสมบัติที่กำลังอ่านต่อไปนี้นะครับเป็นคุณสมบัติของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะชื่ออะไรครับ เพื่อนสมัยมศ.3 ที่เปลี่ยนใจไปเรียนครูฮะแทนที่จะเรียนเพาะช่างด้วยกันครับ
บรรจงสุริยโชติครับ
ถูกครับ โอ้โหนิ่มมากนิ่มมาก ยังไงฮะยังไงฮะ
คือเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนอาจารย์มาตั้งแต่สมัยไปวาดคัทเอาท์ที่ต่างอำเภอที่ต้องปั่นจักรยานไป60 กว่ากิโลนะครับปั่นตั้งแต่บ่ายไปถึงนู่นตี 3แล้วนอนวาดเช้า
ครับ
เพื่อนคนนี้อาจารย์นับถือว่าวาดเก่งกว่าตัวแกเองสิแต่พอนัดแนะกันว่าจะไปเรียนต่อที่เพาะช่างที่กรุงเทพปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยโดนพ่อห้ามให้ไปไม่ได้อาจารย์โบกมือให้เพื่อนไปก่อนเขากลับเบนเข็มจากเพาะช่างกรุงเทพไปเรียนครูที่เชียงใหม่ทำให้อาจารย์เสียใจจนถึงทุกวันนี้ครับ
นะฮะ โอ้โหอาจารย์ โอ้โหอาจารย์ดราม่าอะไรกันตอนนั้นดราม่ากันเลยอาจารย์
ตาแทบไหล นึกถึงความหลังว่ะสุดยอด
เอานะฮะมาต่อเลยนะฮะคุณสันติ
ครับผม
ทูตวัฒนธรรมชาวเยอรมันนะฮะ ผู้ขอซื้อลิขสิทธิ์ภาพวาดลายเส้นนะฮะแล้วก็นำไปจัดพิมพ์เป็นหนังสือครับ ใครครับ
อูลิกซากอฟสกี้ครับ
เอาถูกครับ ตกใจหมดเลย
ตกหัวใจ
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะไม่ทันแล้วเนี่ยเมื่อกี้จะไม่ทันแล้วเนี่ย
มันบีบครับคุณกิต คุณกิตบีบมากเลยหัวใจคุณกิตบีบผมมาก
คุณบีบผมมากเลยเนี่ยคุณผมก็ อยู่เงี้ยอยู่เงี้ย
ครับผม
ว่าต่อเลยนะฮะคุณปุณนะครับพร้อมนะ อดีตผู้อำนวยการหอศิลป์พีรศรีผู้ชักชวนอาจารย์เฉลิมชัยไปงานตามสถานทูตต่างๆครับ
คุณฉัตรวิชัยพรหมทัตตเวทีค่ะ
ถูกครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ค่ะอาจารย์ถือว่าคุณฉัตรวิชัยเนี่ยเป็นผู้มีบุญคุณคนหนึ่งของท่านอาจารย์เลยค่ะเพราะว่าเป็นผู้ที่ผลัก